นี่ เครื่องบินรับผู้ป่วยมาเที่ยวแรกนี่
เรื่องทางบกขอเกริ่นนิดหนึ่งคืออย่างนี้
เท่าไหร่ครับ
ครับ ทางกองทัพบกได้ให้ความกรุณาที่จัดเครื่องบิน
ผมจะทำตาม เดี๋ยวนี้ต้องทำไงก็ต้องทำอะไรก็
ลำเลียง
แต่ว่า
259 ขนาด 24 ที่นั่ง
ถ้าสถานการณ์เลวร้ายมากขึ้น
นะครับ เป็นเที่ยวแรกของวันพรุ่งนี้จะออกจาก
เรื่อยๆพอเราไม่รู้ว่าข้างหน้าเป็นพม่าหรือเปล่าอย่างไร
สนามบินดอนเมืองกรุงเทพพระมหานครปลายทางคือจังหวัดน่านจะนำพี่น้องชาวน่านกลับมา
ซึ่ง พ่อพี่น้องก็อยากให้ลูกกลับลูกก็อยากกลับ
24 ท่านถึงอ้อมอกพ่อแม่พี่น้องด้วยความมั่นใจว่าเรา จะ ดำเนินการในวันพรุ่งนี้ซึ่งปลายทางก็จะมีทางผู้ว่าราชการจังหวัดน่านและหัวหน้าส่วนราชการที่สำคัญรวมถึงคณะสงฆ์จะไปต้อนรับ พี่น้องชาวน่านกลับบ้านด้วยความอบอุ่นใจและวันนี้เองผมก็ได้จัดการประชุมที่จะ วางแผนการเคลื่อนย้ายทางอากาศเที่ยวต่อไปและทางบกเที่ยวต่อไป มีความมั่นใจว่าจะ รับพ่อแม่พี่น้องชาวน่านที่ ยังอยู่ในตกค้างอยู่ที่กรุงเทพมหานครอีกจำนวนหนึ่งกลับถิ่นฐานบ้านเกิดทุกคนครับ
ถ้ามาทีละ200ไม่ตายเลยนะหมายถึงว่าทางโรงพยาบาลนะมันปรับไอ
เฮียเราทำข่าวเองเลยนะครับ ผมจะให้ท่านผู้ว่าสัมภาษณ์
ขออนุญาตค่ะภาค2 3 4นะคะเราจะขนทุกวันพุธนะคะโดยเฉพาะภาค2เนี่ยจำนวนคนจะเยอะมากนะคะ3 4นี่ไม่เท่าไหร่แต่เขาให้วันพุธเพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่มีแค่ภาคเหนือเราไงคะมันจะมีใต้ด้วย
ก็ทำทุกเรื่องเหมือนกันนะคะทุกระบบเหมือนกันที่จะช่วยเหลือกันได้นะคะเนาะในส่วนเรื่องของการขนส่ง ผู้ติด
หมายถึงว่าตะกี้บอกว่ามี7 คันใช่ไหมคะ
ครับ
116นี่คือ7 คันแล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มันจะทิ้งช่วงเป็นกี่วันนะหรือว่า
มีผล PCR
เที่ยวที่ผ่านมาที่เรา ฝ่ายของเรามีจิตอาสาที่ทำนะคือเราใช้ตัวเลขแค่3 วันนะ3 วันเลขคือมันไม่นิ่งวันละ50 50นะ คือแต่เรารับได้จริงคือที่รับมา30 กว่า 30 กว่า
ที่เป็นใบแลบเลยเนี่ย7 คนนะคะที่สสจ.แจ้งแต่อีกที่เหลือเนี่ยค่ะสสจ.เนี่ย
แต่เนี่ยจะมีทีมแพทย์ทีมพยาบาลและเจ้าหน้าที่นะครับรวมถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับเมื่อเกิดปัญหาฉุกเฉินใดๆเนี่ยก็จะมีแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่และอุปกรณ์ที่มีความพร้อมและมีความทันสมัยสำหรับนำท่านเนี่ยเดินทางสู่ภูมิลำเนาท่านโดยสวัสดิภาพครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่ายุทโธปกรณ์ของกองทัพเนี่ยพึงจะต้องนำมาใช้ในภารกิจนี้ซึ่งเป็นภารกิจปกติซึ่งกองทัพต้องทำอยู่แล้วนะครับในการที่จะช่วยเหลือประชาชนนะครับด้วยวิธีการที่จะช่วยเหลือชีวิตหรือว่าอันนี้ที่เขาเรียกว่า Air Rescue เนี่ยเป็นเรื่องปกติที่กองทัพจึงจะต้องทำเพราะฉะนั้นการมียุทโธปกรณ์เหล่านี้เนี่ยแม้แต่ว่าจะนำคนไข้เพียงแค่คนเดียวในการเคลื่อนย้ายกลับภูมิลำเนาเนี่ยก็ถือเป็นสิ่งที่กองทัพบกจะต้องเป็นผู้ดำเนินการแล้วก็ทำให้กับ ประชาชนทุกๆคนครับ